กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอกบายเบิร์สุขุสุคนเนาะวันนี้มาพบกับบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยถ้าหากพี่ๆน้องๆท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนเฮานี้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้เนาะบ่าวลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมไปรับฟังเรื่องราวดีๆของหนุ่มเวียดนามเนาะที่เพิ่นได้เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยทุกคนแล้วก็ได้มารีวิวเมืองไทยโดยเฉพาะแม่นรถยนต์อยู่ในเมืองไทยทุกคนว่าคนไทยนิยมใช้รถประเภทใดแด่แล้วก็ยี่ห้ออีหยังทุกคนแล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้รีวิวการสัญจรการจราจรและก็การใช้ถนนหนทางอยู่ในฝั่งไทยว่าเป็นอันใดแตกต่างจากอยู่เวียดนามแนวใดแด่เนาะหลังจากที่เพิ่นได้โพสต์คลิปดังกล่าวลงในช่อง YouTube ของเพิ่นเองก็ได้มีชาวเวียดนามเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมองออกไปเดี๋ยวเราจะไปรับฟังว่าเพิ่นจะแสดงความคิดเห็นใดออกมาให้เราได้รับฟังเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆเนาะบ่าวลุยก็ได้นำเอามาจากช่อง YouTube ของ Comment Happy ทุกคนซึ่งว่าเป็นช่อง YouTube ของคนไทยเนาะที่เพิ่นได้นำเสนอเรื่องราวนี้มาให้เราได้รับฟังได้เบิ่งได้ชมแล้วก็บ่าวลุยคิดว่ามันเป็นเรื่องดีแล้วก็เบิ่งไปแล้วก็มีความสุขทุกคนที่เพิ่นได้นำเสนอเรื่องราวดังกล่าวแล้วก็บ่าวลุยจึงได้นำเอาเรื่องราวของเพิ่นมานำเสนอมารีแอคชั่นต่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดเข้ามาก็อย่าลืมเข้าเป็นกำลังใจทางช่องของ Comment Happy นำเด้อเนาะพี่น้อง เอาทุกคนเพื่อเป็นการซักเสียเวลาเราไปรับฟังเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะว่าการรีวิวของหนุ่มเวียดนามเกี่ยวกับการใช้ถนนทางและการรถรางพาหนะที่คนไทยนิยมใช้ อยู่ในเมืองไทยว่าจะเป็นอะไรได้รวมทั้งคอมเมนต์ของชาวเวียดนามเนาะแล้วเราจะมาลงกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปทุกคนไปเลย
คอมเมนต์ชาวเวียดนาม หนุ่มชาวเวียดนามรีวิวรถยนต์ยอดนิยมในไทยและการจราจร สวัสดีครับ
สบายดี สบายดีเนาะ
เรื่องราวของหนุ่มชาวเวียดนามที่หลงใหลในนวัตกรรมยานยนต์ เขาได้บอกเล่าการจราจรในประเทศไทยและจุดที่แปลกของรถยนต์ในประเทศไทย ผ่านคลิปสั้นลงใน YouTube พูดถึงรถในเมืองไทยดูแปลกตามากๆ ในคลิปเขาได้บรรยายว่า รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าพบมากที่สุด และรุ่นนั้นคืออัลติสนิยมนำมาทำแท็กซี่ ที่เวียดนามก็มีรถบรรทุกเช่นกัน แต่คุณจะไม่สามารถเห็นรถบรรทุกพ่วงแบบนี้ เรามาส่องดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อได้รับชมคลิปวิดีโอสั้นนี้ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกคุณโอ คนขับรถที่มีอารยธรรมจะไม่บีบแตร ไม่เหมือนคนเวียดนามติดไฟแดงสามวินาทียังบีบแตร คุณตรังนั้นก็ได้เข้ามาตอบ
เออ
รถบรรทุกในประเทศไทยเสียงแตรดังมาก แต่เขาไม่ค่อยบีบแตร คุณเดียนเวียน ใช่ที่สุดหลังจากติดไฟแดงได้สามวินาทีแถวหลังต่างพากันบีบแตร ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณทิมิน ผมว่ากฎหมายต่างประเทศส่วนมากมีความบูรณ์ถ้าจะแก้กฎหมายประชาชนจะอยู่ได้อย่างสบายมากไม่ต้องกังวลเรื่องปฏิรูปกฎหมายวุ่นวายเหมือนที่เวียดนาม คุณซาวฮาว ประเทศไทยมีการพัฒนามากกว่าประเทศเราถ้าปกครองแบบสังคมนิยมยิ่งจะรวยกว่านี้ คุณซุปเปอร์ คนไทยใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบวินัยตระหนักรู้ในการจราจรสูงกว่าเวียดนามหลายเท่า คุณค้านเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ สติ เข้า Google แล้วดูประเทศไทยมีสถิติอุบัติเหตุมากที่สุดในโลก คุณเบอร์แฟนก็ได้เข้ามาตอบ แค่ในแถบลอยเขาอุบัติเหตุก็พอๆกับประเทศเราสาเหตุเกิดจากขับรถเร็วถนนหลวงในไทยใช้ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณเกลียนตัง ฉันสนุกมากที่ได้ไปเมืองไทย คุณโคบุยก็ได้เข้ามาตอบ อยู่นั่นละอย่ากลับมาเวียดนาม คุณลินไมก็ได้เข้ามาตอบ เพื่อนพูดแบบนี้อิจฉาละสิ คุณวิบัติก็ได้เข้ามาตอบ ไปเมืองไทยต้องเปลี่ยนเพศกลับมา ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณไหเหงียน พูดถึงรถเวียดนามแต่ไปยืนดมควันรถไทย คุณตังนั้นก็ได้เข้ามาตอบ ที่เวียดนามเข้มงวดการดัดแปลงรถ คุณฮาวฮาแวน ออกจากเวียดนามไปเลย คุณไทยหุย เสียงท่อรถตุ๊กๆไทยดังกว่าไทยอาร์ปี สองพันสิบเจ็ด เสียอีก คุณไทยมิน ที่เวียดนามผมเห็นคนญี่ปุ่นที่ทำงานในเวียดนามไปซื้อถุงเท้าคู่ละสามร้อยกว่าบาท คนญี่ปุ่นบอกว่าราคาแพงเกินไปและเขาก็เดินออกจากร้านไป แม่ค้ารีบดึงแขนและถามว่าคุณต้องการราคาเท่าไหร่ ถุงเท้าหนึ่งคู่ราคาประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท ถ้าคนเวียดนามซื้อ ผมรู้สึกอับอายกับการบริการและพฤติกรรมของคนเวียดนามจริงๆ คุณพุกฮา รถไทยต้องดัดแปลง ถ้าไม่ดัดแปลงจะถูกจับและปรับ คุณโดทานทีน เวียดนามรวยและพัฒนากว่า คุณทานอัน ผมเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยยอมรับว่าการขับรถในเมืองไทยไม่ค่อยบีบแตร คุณติเวียนก็ได้เข้ามาตอบ ไกด์นำเที่ยวเคยบอกว่าขับรถในเมืองไทยอย่าบีบแตร ถ้าบีบแตรคุณอาจมีเรื่องได้ คุณวินเหงียน เวียดนามมีรถบ้านละ สองถึงสาม คัน ไทยก็มีรถบ้านละ สองถึงสาม คัน อีกหนึ่งร้อยปีไม่มีทางที่เวียดนามจะตามทันไทย คุณเบลินดา จะยกยอไทยมากเกินไป ถ้าโมเมนตัมการพัฒนาอยู่ที่เวียดนาม เวียดนามจะแซงหน้าไทยในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เพราะประเทศไทยมีการพัฒนาไม่กี่เมืองเท่านั้น และชนบทของพวกเขาก็เท่ากับชนบทของเวียดนาม หลายที่ยังด้อยกว่าเวียดนามด้วยซ้ำ คุณทานหอยก็ได้เข้ามาตอบ ไทยดีกว่าเวียดนามทุกด้าน อย่าได้หลงเชื่อคำโฆษณาเรื่องเศรษฐกิจกีฬาของเวียดนาม คุณเด่นวีนก็ได้เข้ามาตอบ ต้องดูว่ามีกี่ครอบครัวที่มีรถ สองสาม คัน แม้แต่ในเมืองใหญ่ยังหายาก ถ้าคุณซื้อรถยนต์คุณต้องเช่าที่จอดรถและภาษี คุณต้องมีอายุมากพอที่จะซื้อรถ สองถึงสาม คันได้ ราคาซีวิกในเวียดนามสามารถจะซื้อเอาติสได้ สอง คัน การเติบโตทางเศรษฐกิจของเวียดนามต้องคงไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม อาจแซงหน้าไทยได้ คุณเบลินดาก็ได้เข้ามาตอบ คนที่เคยมาเมืองไทยพวกเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้ดีไปกว่าเวียดนามมากนัก เวียดนามเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วยังยากจนมาก แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงแล้ว ว่ากันว่าเวียดนามจะตามทันไทยได้ในไม่ช้า ในที่สุดไทยก็จะตามหลังเวียดนาม คุณไทยมิน ทุกที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยและเขาอยากจะกลับมาอีกเป็นครั้งที่สองและครั้งที่สาม เวียดนามดีกว่าไทยมากแต่มาครั้งเดียวตลอดชีวิต คุณฮา ทุกประเทศทั่วโลกใช้รถยนต์ในชีวิตประจำวัน แต่ที่เวียดนามราคารถยนต์แพงมาก และถนนทุกสายมีข้อห้าม น่าเบื่อกับกฎระเบียบ คุณเกโต ผมเป็นคนเวียดนามและมองเห็นคนเวียดนามส่วนใหญ่เป็นคนที่มีสติปัญญาต่ำ คุณไทโฮมิน เพราะพวกเขานับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่ พวกเขาได้รับการศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทำให้พวกเขาจึงมีจิตสำนึกที่สูง คุณทานฟาทีนก็ได้เข้ามาตอบ ประเทศที่มีกษัตริย์เป็นประมุข ใครโต้เถียงกษัตริย์คนนั้นอาจหัวขาด คุณไทโฮมินก็ได้เข้ามาตอบ ฉันพูดเรื่องจิตสำนึกของคน ในเวียดนามคุณลองไปโต้เถียงกับตำรวจดูสิ คุณอาจจะเหลือแต่ชื่อ คุณเกียงเดียบ ต้องยอมรับว่าประชาชนของพวกเราเพิ่งได้รับการปลดปล่อยอิสรภาพจากสงครามเมื่อไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา ประชาชนของเรายังต้องได้รับการปลูกฝังเรื่องจิตสำนึกอีกนาน เพราะไทยกับเวียดนามมีระยะเวลาจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกัน แต่ความเร็วและเสถียรภาพทางการเมืองของเราดีกว่า คุณกวานบุยไฮ ตอนกลางคืนที่เมืองไทยรถแข่งวิ่งกันเสียงดัง แต่ยอมรับว่าถนนในใจกลางเมืองสวยงามมาก คุณทายทุย พวกเขามีสามัญสำนึกในด้านการจราจรดีมาก คุณเรด บนท้องถนนเมืองไทยคุณไม่ต้องมองหาเกียร์หรือฮุนได เพราะมันหายากพอๆกับการหานางงามในเวียดนาม คุณลองก็ได้เข้ามาตอบ พวกเขานิยมโตโยต้าและอีซูซุ คุณพวกเหงียนเยน อีก สามสิบ ปีข้างหน้าเวียดนามจะเป็นแบบไทยตอนนี้ คุณไฮวูก็ได้เข้ามาตอบ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันอาจต้องใช้เวลาอีก หนึ่งร้อย ปี คุณโดแวน อีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าเวียดนามจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงหรืออาจจะเป็นอย่างเวเนซุเอลาหรือคิวบา คุณงอกเหงียน แท็กซี่เมืองไทยมีทั้งรถที่ใช้น้ำมันและแก๊ส คุณทานตัน จิตสำนึกของเจ้าหน้าที่ของเวียดนามยังตามหลังไทย หนึ่งร้อย ปี เมืองไทยพวกเขามีเป้าหมายคือทำให้ได้รับความสะดวกสบาย ความปลอดภัยบนท้องถนนถูกซึมซับเข้าไปจิตใต้สำนึกของพวกเขา คุณเวียดเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ สถิติอุบัติเหตุของพวกเขายังสูงที่สุดในโลก คุณนำเหงียน มันเหมาะกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแต่ละประเทศ คุณโกมอง หากรถถูกรักษาให้อยู่ในสภาพเดิมจะถูกปรับ รถทุกคันต้องถูกดัดแปลง แม้แต่รถแทรกเตอร์ก็สามารถดัดแปลงได้ คุณงอกดัง
งอกดัง
การจราจรที่นั่นต่อแถวเป็นระเบียบไม่วุ่นวายเหมือนที่เวียดนามเบียดเสียดกันจนน่ารำคาญ คุณเอสดี การนั่งแท็กซี่ในประเทศไทยเป็นเรื่องที่วุ่นวายมาก คุณทานเหงียน เพิ่งกลับจากเที่ยวประเทศไทยไม่ได้ยินเสียงแตรสักครั้ง คุณ เอ็น เอ การจะหารถบรรทุกพ่วงแบบนั้นในเวียดนามนั้นหาไม่ยาก คุณห้าวทีน ทำไมต้องทำให้ขายหน้า คุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยมีจำนวนอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดในโลก คุณนำเหงียนก็ได้เข้ามาตอบ ประเทศไทยยังตามหลังเวียดนามในทุกๆเรื่อง ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณบัน ทางเท้าประเทศไทยสะอาดไม่สกปรกเหมือนเวียดนาม คุณไลฟ์ ทำให้ได้รับรู้ว่าวัฒนธรรมการจราจรของพวกเขาเหนือกว่าพวกเรา คุณแอดทาน
แอดทาน
พวกเขาปฏิเสธรถของแท้ที่มาจากโรงงาน คุณหมิ่นฮัน การจราจรของพวกเขาดูดี คุณแคมป์ก็ได้เข้ามาตอบ ดีมากติดอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีอุบัติเหตุทางการจราจรมาก ระดับเอเชียยังคงติดอันดับหนึ่ง ไปอันดับโลกก็ยังคงติดอันดับหนึ่งในสาม คุณหมิ่นฮันก็ได้เข้ามาตอบ
อืม
ถูกต้องแต่ในประเทศไทยพวกเขาไม่ได้จำกัดความเร็วบนท้องถนนเหมือนในบางประเทศ ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณทาน ดูสวยงามและทันสมัยมาก คุณเย็นฮัน
เย็น
ฉันเคยอยู่ในเวียดนามมากกว่าหนึ่งเดือนการเดินทางด้วยรถยนต์นั้นแย่มาก คุณ เค ไอ ทุกคนคิดเหมือนกันกับผมไหม หนึ่ง ซื้อซิมการ์ดที่สนามบินโดยไม่ต้องกลัวโดนเชือด สอง ถนนที่กว้างวิ่งด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป สาม แท็กซี่มีลักษณะคล้ายคัมรี่และรถส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ออโต้มากกว่าเกียร์ธรรมดา
อืม
คุณทีเกม มันคือดินแดนสวรรค์ของคนแต่งรถ คุณทานซิ รถไทยถูกกว่ารถเวียดนามสองเท่า คุณแดนฮัน อัลติสรุ่นเก่าในเวียดนามมีมากกว่า หกร้อย คัน ราคารถในไทยอัลติสรุ่นใหม่เท่ากับ วีออสของเวียดนาม อัลติสในไทยราคาประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่งล้านบาท คุณแอนเหงียน
อืม
ประเทศไทยมีจำนวนมอเตอร์ไซค์น้อยกว่าเวียดนามมาก คุณโดทาน ในเวียดนามอนุญาตให้ใช้เฉพาะรถแทรกเตอร์ในการลากจูงพ่วง ส่วนรถบรรทุกไม่อนุญาตให้ลากจูง คุณนันอัน
นั่น
มันแปลกตรงไหนเพราะนั่นมันคืออิสระเสรีแต่คนเวียดนามเท่านั้นที่มองว่าแปลก คุณแอนทิ
อืม
ไม่เคยเห็นประเทศไหนที่มีรถสามล้อเยอะขนาดนี้ คุณแดนฮัน บางที่มีขายเนื้อสดและมีรถตุกๆด้วยก็ไม่แปลก คุณแอนวู แต่งรถขับปลอดภัยไม่วุ่นวายเหมือนที่เวียดนาม คุณดูทีน
ดู
กฎหมายจราจรกำหนดให้ต้องเปิดไฟเมื่อขับรถระหว่างวัน ตลกมากหมอกหนาใช่ไหม คนไทยก็ได้เข้ามาตอบ ทำไมโง่ขนาดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหมอก แต่ทำให้ผู้คนใช้ถนนเห็นรถ คุณกวนเหยียนก็ได้เข้ามาตอบ ทำไมเป็นกบที่นั่งอยู่ก้นบ่อแบบนี้ คุณวีมิน ตอนผมไปเมืองไทยรถตุ๊กๆขับด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณไทลินก็ได้เข้ามาตอบ รถตุ๊กๆวิ่งไม่ต่างจากรถแข่งบ้านเรา คุณซีบุย รถตุ๊กๆของไทยมักจะขับรถโดยประมาท คุณจีเบา ที่ไทยอนุญาตให้แต่งรถได้ คุณซีบุยก็ได้เข้ามาตอบ ได้สิ ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ เพราะรถเก่านำมาโมดิฟายมีเยอะแยะ ความคิดเห็นของท่านถัดมาคุณชุนฟาร์ม คุยเรื่องรถในกรุงเทพ แต่โดยรวมทั้งประเทศก็ยังยากจนพอๆกับบางจังหวัดในเวียดนาม คุณลองทาน เมืองไทยสะอาด คุณแดนฮันก็ได้เข้ามาตอบ ใจกลางเมืองก็ต้องสะอาด แต่มันแตกต่างจากเวียดนามอย่างไร คุณซีบุยก็ได้เข้ามาตอบ เพราะคนไทยที่มีจิตสำนึกสูงทุกคน คุณทิธาน ตอนฉันไปเที่ยวไทยเห็นเขาใช้รถเล็กซัสไปเก็บเกี่ยวข้าว
โอ้โห
คุณแดนฮันก็ได้เข้ามาตอบ พูดผิดพูดใหม่ได้นะ เล็กซัสในไทยยังคงเป็นรถหรูที่หลายคนหาซื้อไม่ได้ คุณทิธานก็ได้เข้ามาตอบ คุณไม่ได้เห็นเหมือนที่ฉันเห็น ส่วนแอดเห็นที่นครนายกขับรถเบนซ์ไปใส่ปุ๋ยนา คุณฮงโก ในวิดีโอไทยก็ไม่ได้เจริญไปกว่าเวียดนาม คุณคอนโดก็ได้เข้ามาตอบ เวียดนามเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกเมื่อคุณดูผ่านทางอินเทอร์เน็ตทุกประเทศจะแพ้เวียดนาม คุณฮงโกก็ได้เข้ามาตอบ เวียดนามเพิ่งพัฒนาไทยพัฒนามาก่อนเวียดนามนานแล้ว แต่ดูเหมือนว่าไทยจะไม่ได้เหนือไปกว่าเวียดนามมากนัก คุณที่เรียนก็ได้เข้ามาตอบ รถไฟฟ้าเวียดนามยังสร้างไม่เสร็จ แต่รถไฟฟ้าที่เมืองไทยวิ่งกันอย่างบ้าคลั่ง คุณที่แอน ประเทศที่สะอาดสะท้อนเศรษฐกิจของประเทศทั้งหมด ระบบรางในกรุงเทพเติบโตกว่าเวียดนาม แต่รถไฟความเร็วสูงในเวียดนามมีส่วนช่วยต่อเศรษฐกิจมากกว่า คุณผู้เลน อีก สามสิบ ปีเวียดนามจะตามทัน คุณวีวูก็ได้เข้ามาตอบ
ไป
ใช่แล้วแต่คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีกว่าพวกเรา คุณจางหุน มองดูรถตุ๊กๆที่เขาขับเหมือนรถสามล้อเก่าของเวียดนาม พวกเขาดูเศร้าหมอง ปัจจุบันเวียดนามเต็มไปด้วยรถยนต์ไฟฟ้า ดูจากลักษณะเมืองไทยสวยงามเท่ากับเขตสองของโฮจิมินห์ซิตี้ใช่ไหม คุณดักตวนก็ได้เข้ามาตอบ คุณรู้หรือไม่ว่าเวียดนามใกล้ถึงจุดต่ำสุดของโลกแล้ว นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น กรุณาอย่านำทัวร์ไทยไปเยี่ยมชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สบายดีสบายดีเนาะ เอาเป็นยังไงเนาะพี่น้องจากที่ได้เบิ่งเรื่องราวดีๆของหนุ่มเวียดนามเนาะที่เพิ่นได้มารีวิว คนไทยนิยมใช้รถประเภทใดทุกคนก็คือดังเพิ่นว่าแล้วเนาะคนไทยนิยมใช้รถยี่ห้อโตโยต้าเป็นส่วนหลายเนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมียี่ห้ออีซูซุแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆตามมาเนาะแล้วก็นอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้รีวิวการใช้ถนนหนทางอยู่ในประเทศไทยเนาะโดยเฉพาะแม่นเว้าถึงเรื่องการเกิดอุบัติเหตุบ่เรื่องการมีระเบียบวินัยของคนไทยต่อกับการใช้ถนนหนทางรวมทั้งความคิดเห็นของชาวเวียดนามเองที่เข้ามาเห็นคลิปของหนุ่มเวียดนามที่เพิ่นได้โพสต์ลงช่อง YouTube ของเพิ่นเองมันก็ แสดงออกไปในหลากหลายมุมมองทุกคนที่บ่ลุยฟังทางช่องของ Happy Comment เพิ่นได้นำเสนอมาก็เป็นอันใดที่ค่อนข้างจะอมยิ้มไปเนาะมันก็มีความสุขนิดนึงทุกคนบางความคิดเห็นก็อาจจะบ่ค่อยจะม่วนแต่มันก็เป็น คำว่าอันใดที่บ่ได้แสดงไปทางที่ลบหรือว่าเสียหายอะไรเนาะมันแสดงไปทางเชิงที่ว่าทางบวกหลายกว่าทุกคนสละจะฟังไปแล้วก็อดยิ้มแล้วก็บางความคิดเห็นก็รู้สึก <laughs> อยากหัวแล้วก็มีความสุขนำเนาะทุกคนมันก็เป็นแบบนั้นแท้หวังว่าพี่น้องได้ฟังเรื่องราวนี้ก็น่าจะอดยิ้มแบบคือกันกับบ่าวลุยนี่แหละเนาะทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่บ่าวลุยได้นำมาฝากมาตอนให้พี่น้องอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เด้อเนาะถ้าพี่น้องให้มีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างจากสิ่งที่เพิ่นได้นำเสนอแล้วก็ ความคิดเห็นของสาวเวียดนามที่เพิ่นได้แสดงต่อเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะก็คอมเมนต์มาโอ้ลมกับบ่าวลุยอยู่ในใต้คลิปได้เนาะ สำหรับนี้บ่าวลุยกาจะขออำลาพระจากให้พี่น้องเพียงส่ำนี้เด้อเนาะสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย